มาแล้ว อ้าว วันนี้มาดูการ PVP แบบขำๆนะครับ พอดีไปบังเอิญเจอทีมหนึ่งนี่นะฮะ โอ้โห เลเวลต้อง L 31แต่แบบของคนญี่ปุ่นนะ ประเทศญี่ปุ่น ตั้งตัวมาแบบเนี้ย เนี่ยครับ A เนี่ยครับ B โอ้โห ก็คือไม่อยากจะชนะเขาหรอกนะ เนี่ย ตอนไปเล่นก็เลย หยอกหยอกเขาไปหน่อย นี่นะครับ ตั้งตัวมาแบบนี้ลุงก็ปล่อยเขาเดินมาตีป้อมเลยนะ เลื่อนมานิดกลางๆหน่อย นี่ครับกด auto กดคูณ2เลยปุ๊บ เสร็จแล้วดูเขาตีป้อมเนี่ยมันไม่ยุบสักทีนะ คาดว่าน่าจะแบบอีกนานนะครับ กว่าจะตายนะ คาดว่าต้องอีกนานนะกว่าจะตายลุงก็เลยแบบ เดี๋ยวออกตัวไปหน่อยดีกว่า ก็คือเขาตีป้อมเรามันไม่ยุบเลยนะ เนี่ยเห็นไหมครับ ตีเคาะไปก็ไม่ยุบไม่อะไรเลย ดูตัวสิครับ ไม่มี damage อะไรทั้งนั้น นี่แล้วก็จัดตัวมาเอาฮาหรือเปล่า ทำคอนเทนต์อะไรหรือเปล่า นี่นะ เจอกันโดยบังเอิญนะครับใน PVP ดูครับ ดูครับ โอ้โห เคาะป้อมไปก็ไม่ได้เลือด ไม่มีลดสักนิด จนสุดท้ายลุงก็ขี้เกียจรอแล้ว ลุงก็เลยออกตัวไป เหมือนว่าออกไอ้เคไปสักตัวสองตัว ดูสิจะเป็นยังไง สุดท้ายไอ้เคเนี่ย ไปโดนปืนนะครับ ตายเพราะปืนแสดงว่าปืนเนี่ยก็แรงเหมือนกันนะครับ ปืนเนี่ยก็สามารถทำให้ ranger ที่มีเลือดเยอะๆเนี่ยตายได้เหมือนกันนะ พอเขาเลเวลเยอะไง ถ้าเขาอัพปืนเยอะใช่ไหมปืนก็จะแรง เดี๋ยวดูตอนนี้เคออกมานะ <coughs> เดี๋ยวสักพักก็ออกมาแล้วมาย่างมาย่างเคออกมาย่าง ยังไม่มานะครับ นี่ลุงออกมาตัวหนึ่งเอาตาย โดนปืนพอดีเห็นไหมครับ ออกมาปุ๊บปืนยิง นี่ปืนยิง เห็นไหมนี่ปืนยิง เห็นไหมครับ ปืน โดนปืนเห็นไหมฮะ เห็นไหมปืน โอ้โหแรงตายเลยนะครับ ทีนี้ลุงก็เลยปล่อย ranger ทุกตัวไปเลยก็จะได้จบไวๆนะครับ แหม ตั้งทีมมาได้แบบนี้ ก็น่ารักดีนะ แต่ว่า PVP สงสัยเขาจะไม่ได้แบบตั้งใจเล่นอะไรเท่าไหร่ก็เลยปล่อยให้แบบ ให้คนอื่นได้แต้มไป ต้องขอขอบคุณเจ้าของ ID ด้วย แล้วก็ขออนุญาตเจ้าของ ID ด้วยนะครับ ที่เอามาลงคลิปนะครับ ถ้าได้ความบันเทิงยังไงก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้ากับช่องลุงมานีชูใจนะครับแม่จัดทีมมาสุดจริงๆนะฮะ
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ